สวัสดีจ้า มื้อนี้น้ำฝนสิพาทุกคนมาเฮ็ดตัวหนังสือดุกดิกดุกดิกอยู่ในคลิปนะคะ เวลาเราเราโพสต์คลิปแล้วจะมีตัวหนังสือดุกดิกอยู่อยู่หัวคลิปแนวนี้เนาะ หรือว่าสิเอาไปวางไว้ตำแหน่งไหนของคลิปก็ได้นะคะ มาเฮ็ดตามน้ำฝนได้เลยเด้อจ้า ไปที่แอป CapCut เด้อจ้า ผู้ใดยังบ่มีก็สามารถไปหาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า CapCut มันสิเป็นแอปตัดต่อนะคะ มาที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายบวก จิ้มเข้าไปแล้วก็เลือกวิดีโอมาหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเสร็จเสร็จแล้วเราจะกดคำว่าเพิ่ม ตอนนี้เราได้วิดีโอมาหนึ่งวิดีโอแล้วนะคะ ที่นี่น้ำฝนเดี๋ยวน้ำฝนจะเอาเสียงลงก่อนเนาะ ระดับเสียง เอาเสียงลงให้มันเงียบก่อน อ่า ที่นี่เราเราสิมาใส่ตัวหนังสือนะคะเราสิพิมพ์ตัวหนังสือเพื่อจะเป็นหัวข้อคลิปนะคะ น้ำฝนจะไปที่คำว่าข้อความ เสร็จแล้วให้จิ้มเพิ่มข้อความ แล้วเราก็พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์หัวข้อชื่อคลิป ขนมหวาน อ่า เสร็จแล้วเราก็สามารถเลื่อน ขยายให้มันน้อยใหญ่ตามใจชอบ แล้วก็ไปวางตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ ตำแหน่งไหนก็ได้ เอาตำแหน่งนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราจะมาเลือกคำว่าฟอนต์นะคะ ฟอนต์นี่จะมีอันนี้เป็นฟอนต์ฟรีนะคะ นี่เราก็สามารถจิ้มเบิ่งว่าเรามักแบบใด แต่ว่าน้ำฝนได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ น้ำฝนจะจิ้มไปที่คำว่าเพิ่มฟอนต์นะคะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วแล้วก็เอามาไว้ในแอปแล้วนะคะ นี่น่ารักบ่พี่น้อง เสร็จแล้วน้ำฝนจะมาใส่สีตัวหนังสือนะคะ จิ้มไปที่คำว่าสไตล์ น้ำฝนมักสีแดงเนาะ แล้วก็ขอบเอาสีขาว เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนจิ้มไปที่แอนิเมชันให้เลือกคำว่าวงนะคะ เสร็จแล้วบัดนี้จะมีแบบนะคะ ให้เราเลือกว่าเราต้องการสิใช้แบบใด น้ำฝนมักใช้คำว่าที่มันเป็นคำว่าสั่นนะคะ มันจะดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารัก มันจะมีหลายแบบนะคะ ให้เราเลือก น้ำฝนจะใช้คำว่าสั่น บัดนี้พอมันสั่นแล้วเราสามารถเลื่อนความไว ความเร็ว ความช้าของอันตัวหนังสือดุกดิกดุกดิก <laughs> น้ำฝนจะมาที่สี่ ศูนย์จุดสี่ มันจะเป็นขนาดที่พอดีนะคะ มันดุกดิกดุกดิกกะไวแหน่ช้าแหน่จั่งซี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วให้ให้เราจิ้มไปที่เครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ แล้วบัดนี้คลิปเราจะอยู่จั่งซี้เนาะ ตัวหนังสือมันจะอยู่ ถ้าอันนี้มันก็อยู่คราวหนึ่ง บัดนี้เราสิเลือกหม้องสีส้มส้มเห็นบ่คะ มันสิมี อันหม้องนี้ให้เราเลื่อน เอานิ้วจิ้มค้างไว้นะคะ จิ้มค้างไว้จนสุดคลิปเลย ตัวหนังสือมันก็สิอยู่ในคลิปเราจนสุดคลิปนะคะ ทีนี้เราสิมาเบิ่งเนาะ เราสิมาเบิ่งว่าที่เราเฮ็ดตัวหนังสือดุกดิกดุกดิกอะมันโอเคบ่จั่งซี้เนาะ กด play นะคะ นี่มันก็สิออกมาประมาณนี้นะคะ มันก็โอเคอยู่นะคะสำหรับคนที่มักหนังสือตัวดุกดิกดุกดิกน่ารักแบบนี้นะคะ น้ำฝนอยากจะมาแชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ น้ำฝนสิขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ก็นี่นะคะ ถ้าถ้าโอเคแล้วก็กดตรงนี้ เซฟ ที่นี่ก็เขาสิบันทึกลงในแกลเลอรี่ของเราเลยนะคะ คลิปที่เราตัดต่อจั่งซี้นะคะ ที่มีตัวหนังสือดุกดิกดุกดิกมันก็สิอยู่ในแกลเลอรี่ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ แชร์ไปให้คนที่ยังบ่รู้นะคะ เพื่อเขาสิได้เฮ็ดแล้วก็ไปเฮ็ดให้คลิปเจ้าของน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า